สู่กิน จึงก่อเกิดมาเป็นคน ข้าวนี้น่ามีรส ให้ชนชิมทุกชั้นชน เบื้องหลังสิทุกทน ต้องคมเคืองคนเขียวขาว จากแรงมาเป็นรวง ระยะทางอันเหยียดยาว จากรวงเป็นเม็ดพร้าว ต้องทุกข์ยากลำบากเข็น เหงื่อหยด สักกี่หยาด ทุกหยดหยาดล้วนยากเย็น ปูดโปนกี่เส้นเอ็น จึงแปรร่วงมาเป็นกิ่ง น้ำเหงื่อที่เรือแดง และน้ำแรงอันรังริน สายเลือดกูทั้งสิ้น ที่สู้สด กำซาฟัน เธอ